สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้เราจะมาสอนตัดผมนะครับทรง บ๊อบทุยกึ่งทวิกกี้นะ จะรับเกียรติจากนางแบบมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากตราดค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
ที่อุไรค่ะ
คือชื่อคุณอุไรนะ
ใช่ค่ะ
ติดตามยูทูบช่างใหญ่มานานยังครับ
ประมาณสามสี่วันเนี่ย
เป็นไงบ้างหลังจากดูแล้ว
ก็รู้สึกว่าเออเห็นที่ตัดให้ ลูกค้าอะไรถูกใจดีก็เลยสนใจแล้วก็เล่าให้ลูกสาวฟัง
อ๋อ อะไรนะ
ลูกสาวสนใจแล้วก็เล่าให้ลูกสาวฟัง
ลูกสาวก็เลย
ลูกสาวเขาก็เลยติดต่อมาให้
อ๋อครับ แล้วมั่นใจขนาดไหนอ่ะว่าจะตัดผม
เห็นที่ดูในรีวิวเองก็เลยเขาเหมือนยังก็ถูกใจอ่ะ
ครับ ลองลองดูนะ
ใช่
ทีนี้ มาดู วิธีการตัดนะครับทรงบ๊อบทุยกึ่งทวิกกี้นะเป็นลูกผสมนะครับสอง สองทรงในหนึ่งศีรษะนะแต่ฉันอยากจะแบ่งผมนะครับแค่สองชั้นนะ แบ่งผมลงมาเลยนะครับ ผมจะให้ทุยไปถึงจังหวัดตากเลยดีไหม ตากหรือตราด
ตราด
ตราด
ใช่
ตอรอ
ใช่ตลออาต
ตอรออา
ใช่จังหวัดตราด
ตราดอากาศเป็นไงบ้างเดี๋ยวนี้
อากาศก็เห็นแฟนบอกว่ามีลมวันเนี้ย
อะไรนะ
มีลม
อ๋อมีลมใช่ไหม
ใช่
โอเคทีนี้คือแบ่งผมฉากขึ้นนะ ก็จะยก ชั้นที่สามขึ้นเลย ยกขึ้นเก้าสิบองศา ชั้นที่ สองก็ยกเก้าสิบ ชั้นที่หนึ่งก็ยก ยกเก้าสิบองศา ชั้นที่สองก็ยกเก้าสิบ คอยคัตติ้งรัวๆไปเลย ยกขึ้น หนึ่งสองยกเก้าสิบสาม ดันหวีขึ้นไปด้วย กรรไกรก็รัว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 ไปเลย ทีนี้เราก็ตัดหาฐานความยาวนะ ตัดประมาณ ตัด ตัด เราได้ฐานได้ความทุยแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เอาชั้นที่สี่ลงมาเลย ชั้นที่ห้าลงมาเลย อีกห้าชั้นก็หมดแล้ว ผมบาง ชกตั้งขึ้นมาเลย บีบส้ม ข้าง ตัด โรลลิ่งคัท เปิดหูครึ่งนึงนะ ผมคุยลูกค้าแล้วนะก่อนที่จะตัด แต่ว่าเวลาเรารีบนะเราก็ไม่ต้องเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แล้ว scissor ทีนี้มาดูชั้นที่สอง ยกสี่ห้องสารัต rolling cut ไปเลย ถ้าอยากใช้เทคนิคเกาหลีนะ เกาหลีเกาเหลาเกาใจ ลากเลยชั้นที่สามลงมา สี่ห้องศาตัด ชื่อ rolling cut คนที่ตัด rolling cut เก่งอาจจะเป็นอาจารย์ออส ชื่อสมจิตจิตภักดีอ่ะ เก่ง ผมไม่ชอบชมตัวเองผมชอบชมคนอื่น มันมีความสุข ใช่ไหมครับลูกค้า ชอบชมตัวเองหรือชอบชมคนอื่น
ตัวเอง ก็แล้วแต่แต่ว่าแต่ว่าอาจารย์ก็เก่งอยู่แล้วอ่ะ
โอเค เดี๋ยวผมจะห่ออยู่แล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อย่าห่อนะ
ตัดผมเสร็จก่อน
ครับตัดผมเสร็จก่อน ข้างหน้านี่ก็ตัดพอดีคิ้วเลย ไม่ต้องไปถามเขาตัดนะเพราะว่าผมหลอมแหลมหลอมแหลมอยู่แล้วเนี่ย
ผมบาง
ใช่ผมบาง ตัดเองเลยครับข้างหน้าเนี่ย
อืมไม่เคยตัดเอง
เหรอไปตัดที่ไหนมา
ตัดแต่บ้าน
เหรอแถวไหนแถวจังหวัดตราดนะ
แต่ต้องตัด
อืม หวีลงมา ใช้หวีใช้หวีหวีลงมาแล้วยกออกนิดนึง หวี ลากลงมาก็ยกออกนิดนึง เพื่อเราจะได้ไม่ไปตัดใกล้ผิวหนังลูกค้า ประมาณนี้
เวลานั้นนะผมมันไม่ชอบเปิดไม่ชอบที่โดที่ดี
ครับครับ
เป็นคนเหมือนผมไม่มีน้ำหนัก
ครับตัดเลย แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม หมุนมาเลย โค้งนิ้วเยอะหน่อย ด้านข้างนะ ด้านข้าง มาเลย เอามาตัดกลางใบหู rolling cut ไปเลย ตัดสไลด์ลงมา ชั้นที่สอง ก้าวข้าม basic นะ ผมสอน basic มาหมื่นคลิปแล้ว เราจะมาลุยกัน ด้วย advance นะ เพราะเวลาเราอยู่บนโลกมนุษย์มันเหลือน้อยแล้ว เราก็ต้องมา advance แล้ว ที่ผมมาตัด
เคยมีคนตัดมาตัดไหม
นี่ครับมี แต่ผมจำไม่ได้หรอกว่าชื่ออะไร แต่ผมจำได้ว่ามี จังหวัดตราด ก็มีทุกจังหวัดนะครับ เจ้าเมืองหวยก็มีเจ้าพ่อก็มี มาดูด้านข้าง เห็นไหมเห็นไหมเราตัดไว้ เชื่อม กลางใบหูนะ เรามาตัดฝั่งด้านซ้ายก็ต้องเชื่อมกลางใบหูเหมือนกัน rolling cut ไปเลย ชั้นที่สองก็ rolling cut คีบแล้วก็ตัด คีบตัดพ้อย เชื่อม ชั้นที่อะไร ชั้นที่สองก็ rolling cut เชื่อม ลากลงมา เอาซิเซอร์ดิ ขนอ่อน ให้รีบตัดไปเลย เอาหวีดันขึ้นแล้วตัดเลย ถือด้านลงถือลง เอาหวีดันขึ้นตัด ขีดพับตาม โน้มมาข้างหน้าแบกขีดส้ม ดึงผมมาข้างหน้าเล็กน้อยนะ ค่อยๆหมุนตัดไป ในเวลาไม่ถึงสิบห้านาที เสร็จแล้วหวีเสยมาหลังบ้าน พอ ความยาวต้องมีเท่าไหร่หกนิ้วนะ ถ้าสี่นิ้วมันจะไม่ถึง จังหวัดตราดนะความทุยมันจะอยู่แถวๆรังสิตอ่ะ ถ้าเรา เผื่อไว้เลยหกนิ้วเนี่ยถึงจังหวัดตราดแน่นอน ห้ามสั้นนะไม่ว่าจะตัดผมทรงอะไรก็แล้วแต่ ให้มันยาวๆหน่อยตรงเนี้ย ยกขึ้นมาเช็คเลย ยกขึ้นไปตัด ยกขึ้นอัพดาว ช่างใหญ่ใช้กรรไกรด้ามเดียวตัดนะ ใกล้ครับมาดูใกล้ จอมาดูใกล้ รีบไว้ ที่หนาก็รีบไว้ เลเยอร์ขึ้นไป ร้อย ร้อย หนา หนาตรงไหนหลังไม่หูนะ สไลด์ ตรงไหนหนาก็ back scissor เข้าไป back scissor เข้าไป โฟกัส นิดหนึ่งพอ มีเส้นสั้นเส้นยาวเส้นสั้นเส้นยาว ปะปนกันไป มีผมขาวผมดำ ผมสีน้ำตาลมั่วซั่ว
<laughs>
แล้วก็อะไรรู้ รับรู้รู้สึกปล่อยวาง ในหนา รับ scissor ออก เป็นความทุยไหมเนี่ย ถึงจังหวัดตราดเรียบร้อยแล้ว ทุยแบบไม่ต้องใดอ่ะ ช่างใหญ่เป่าแห้งให้ดูเลย เพราะเราสามารถทุยได้ เราถึงจะมีชื่อเสียงลูกค้าจะได้รู้จัก เอาเท่าที่ได้ หนา ไว้ออก ก็ขึ้นดิฟ สไลด์ ลูกค้าเป๋ข้างนี้ใช่ไหม
ท่าน
ข้างนี้
ไม่ใช่
โอเค จอด้านขวาหนาก็ back scissor สไลด์ ยังมีเส้นสั้นเส้นยาวปนๆกันไป บอกกระจกหน่อยครับคุณนุช ด้านหลังเห็นความทุยไหมครับ
จ้ะเดี๋ยวจ้ะ
เห็นไหม
จ้ะ
เห็นความทุยไหมครับเห็นความทุยไหม นี่คือทุยทุยด้วยการตัดซอยนะด้วย
จ้ะ
cutting
จ้ะ
ความยาวพอดีไหมครับ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วนะ รู้สึกเบาหัวไหม
เบาสบาย
<laughs> เบาสบายเลย
จ้ะ
เนี่ย
สวยๆส่วนใหญ่แล้วชอบผมพอสัตว์สวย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 
อ้าวแน่นอนมาถูกที่แล้วครับ <laughs> มาถูกที่แล้ว
อืม เราที่สบายใจอ่ะ
ใช่
ไม่ไปเน้นเน้นอะไรมากมาย
ถูกต้อง ตัดให้เขารูปเขาทรงแล้วก็ดูแลง่าย
จ้ะ
สิ่งที่ลูกค้าต้องการเราจัดให้เลยทันทีนะ
จ้ะ
บ๊อบทุย ผสมทวิกกี้ ลูกค้าบอกว่า อยากให้แข็ง อยู่ทรงก็อย่ารอช้า ใส่โฟม ได้ ทันทีเลย ผมจะได้ยกโคนนะ เกิดได้ยาก
ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะ
ไม่ทันแล้วครับลูกค้า
<laughs>
ร้อนแล้วก็เย็น ไดให้มันเบ้อๆไว้ ไดยกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะ stroke cut อีกนิดนึง ตรงไหนที่ต้องสงสัยอะดำๆ เข้มๆ ทึบๆยกขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้ว stroke cut แต่จะแรงนะ ถ้าแรงเดี๋ยวแหว่งอีก เดี๋ยวผมมันแหว่ง คุยๆมาหลังบ้าน ดูลูกไล่ stroke cut ไปขัดลงมา คุยๆไปเลย เมื่อติดแรกอะคุยๆมา โกยมา โกยมาโกยมา โกยมา ด้านซ้ายยาวห่างจากด้านขวา สามมิลนะเดี๋ยวเราต้องมาเล็มตรงนี้ก่อน ยกขึ้น หวียกขึ้น แวกรูป ยกขึ้น ลูกค้าเอากระบังไม่เอาไม่รู้อ่ะเซ็ตไปก่อน จัดทรงไปก่อน เน้นเน้นเข้าทรงของเราก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวจะตัดผมทรงนี้สำรองจองคิวเข้ามานะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า เก้านะ ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะกทมนะหาไม่ยาก ถ้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตูสี่นะ เดินเข้าซอยห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะ สอนฟรีเฉพาะ YouTube นะบอกต่อกันด้วย
อืม
รับชมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ on air ไปทั่วโลก
เพิ่งเห็นเนี่ยเพิ่งเห็นได้สามสี่วันเนี่ย
ครับก็ดีแล้วครับรีบมา
อ๋อ
ก่อนที่ช่างใหญ่จะไม่อยู่ในโลกใบนี้
ใช่ อืมไม่ต้องเห็นตรงไหนเนี่ย
เอ้า โลกไม่น่าอยู่ก็เบื่อแล้ว ต้องลาจากกันแล้วดีไหม
พัฒนาจากกันเนี่ย
ไม่อยากให้ช่างใหญ่ตายเหรอ
ใช่
เดี๋ยวมีคนตัดผมให้
อืมจะมีคนตัดสินแน่
อืม จะได้มารักกันจริง
เดี๋ยวไว้สามเดือนมาเจอกันใหม่
จะมาถูกไหมมาคนเดียวอ่ะ
กุมารดูให้ให้ลูกมาส่งแล้ว
เหรอ ให้ลูกมาผมเหมือนเดิม
แล้วเดี๋ยวก็จะกลับศาลแล้ว
ครับกลับหาแล้วไปทำอะไรที่นั่น
ก็ทำสวน
เหรอไม่เลี้ยงหลานแล้วเหรอ
ก็เขาไป โรงเรียนเนอร์เซอรี่อ่ะ
เหรอเนสซอรี่เนสซอรี่ ดูข้างหลังหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง
อ่า
เป็นยังไง
ถูกใจ
สบายใจ
จ้ะ
เห็นความทุยไหม
เห็นความถูก
ถึงจังหวัดตราดไหมเนี่ย
ถึงจังหวัดตราดเลยตราดไปละ
เลยตราดไปอีก
อื
<laughs> ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวจะตัดผมตรงนี้ก็หกศูนย์หกสองห้าสี่แปดสามเก้าเก้าเก้าและศูนย์แปดหนึ่งเก้าแปดห้าหกสองสามสี่นะหนึ่งพันบาทต่อหนึ่งทรงนะครับสอนฟรีบน
ม
YouTube วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับขอบคุณครับลูกค้าขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ค่ะขอบคุณค่ะ
สุขภาพแข็งแรงรวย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 
จ้า จ้า